สวัสดีคุณแม่ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะ กับประเด็นที่คุณแม่สงสัยกันในโพสต์นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากทักทายกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับพี่กัลได้เลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ เอ่อ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะ ช่วยทักทายพี่กัลนิดนึงนะคะ โอเค กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีคุณแม่บูบี้ค่ะ กดแชร์ก็ดีนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ขอเยอะเนาะ <laughs> คือวันนี้พี่กัลโพสเรื่องของการที่ลูกหลับแล้วยิ้ม อ่า หลับแล้วยิ้ม หลับแล้วหัวเราะ หลับแล้วครางอื้อๆ หรือบางคนทำตาเหลือกนะคะ ทำตากอกไปกอกมา บางคนก็ร้องคราง บางคนก็ร้องไห้แล้วก็หลับต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือเรื่องของภาวะหลับฝันนะคะ คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการนอนของลูกคือจะแบ่งเป็นสองช่วงใหญ่ๆ ก็คือช่วงหลับฝันนะคะ ก็คือ แรมสลีปนี้กับหลับลึกนะคะ เด็กจะหลับลึกก่อนแล้วค่อยมาหลับฝันเนาะ หลับลึกก็คือช่วงนอนแรมนะคะ ทีนี้ค่ะก็มีคุณแม่หลายท่านบอกว่าอ่ะอันนี้หนูก็พอเข้าอ่ะเริ่มแบบพอรู้แล้วเรื่องของหลับฝันเนาะ จริงๆแล้วแกงก็มีคลิปไปแล้วแหละ นี่มันมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะ ที่คุณแม่ก็รู้สึกว่าพูดถึงกันในคอมเมนต์ในใต้โพสต์นั้นในเรื่องของลูกนะคะ มองเพดาน คุยคนเดียว ยิ้มหัวเราะคนเดียวค่ะ หนูเริ่มหลอนแล้วค่ะพี่การลูกเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ มีทั้งกรณีเริ่มหลอน มีทั้งกรณีที่เริ่ม เอ๊ะ รู้ว่าลูกฉันจะผิดปกติคะ เออ ผิดปกตินะ ในด้านพัฒนาการเรื่องของภาวะออทิสติกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะคะ พี่กันก็เลยว่าวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ดีกว่าไหมเนาะ จะได้แบบว่าแม่ที่แบบอยู่เลี้ยงลูกคนเดียว แล้วลูกเล่นมองเพดานยิ้มหัวเราะคนเดียว อ้าวกลัวแล้วสิทีนี้นะคะ เพราะว่าโบราณก็จะบอกว่าในเรื่องของแม่ซื้อถ้าเราได้ยินกันนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะคะ แล้วก็มันก็มีเหมือนกันถ้าเกิดอาการยิ้มหัวเราะมองเพดานยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่สนใจสิ่งแวดล้อมที่มันผิดปกติเนี่ย มันก็มีเหมือนกันที่พี่กันจะเอามาบอกในไลฟ์นี้ค่ะ สวัสดี สองร้อยสี่สิบสอง ท่านนะคะ อยากจะให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่กันนะคะ กดหัวใจค่ะ ขอหัวใจนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กันเนาะ สวัสดีทั้งทางเพจ YouTube แล้วก็ TikTok เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันเลยนะคะ มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ช่วงท้ายก็จะเป็นการตอบคำถามให้กับคุณแม่เหมือนเดิมนะคะเอาล่ะ เรามาพูดกันถึงเรื่องการที่ลูกน้อยชอบมองเพดานแล้วยิ้มหรือหัวเราะคนเดียว เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่เป็นสาเหตุหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณแม่อาจจะต้องรู้นิดนึงค่ะ ก่อนที่จะเราจะจิตตกหรือว่ากลัว กลัวสิ่งลี้ลับว่างั้นเถอะนะคะ เป็นพี่แกนพี่แกนก็กลัวนะ ถ้าพี่แกนไม่รู้ เพราะว่ามันก็แบบ เฮ้ย มีใครมาเล่นกับลูกเราหรือเปล่า กุมารทองมาเล่นหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ แม่ซื้อมาเล่นหรือเปล่านะคะ ข้อที่คุณแม่คุณพ่อควรรู้นะคะ ก่อนที่จะวิตกกังวลนะคะ ข้อแรกค่ะ อย่าลืมนะ ลูกเพิ่งคลอดออกมา ทารกก็จะสัมโลก โลกใบใหม่ของเขา สิ่งแวดล้อมนี่คือเป็นโลกใบใหม่ของเขา ไม่ใช่ในมดลูกนะคะ เขาก็ต้องปรับตัวอยู่ในสิ่งแวดล้อมอันใหม่ของเขานะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยแสงสีเสียงการเคลื่อนไหว แล้วก็การกระตุ้น อืม นะคะ เขาก็จะตื่นตัวกับสิ่งเหล่านี้มากนะคะ และทำให้เขาเกิดอะไรขึ้น พอเขาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สมองเขาก็ต้องมีการพัฒนานะคะ แล้วก็ซึมซับสิ่งรอบตัวเพื่อประมวลสภาพแวดล้อมนะคะ ที่ไม่ใช่ท้องแม่อีกต่อไป ดังนั้นเขาก็จะสนใจสิ่งรอบตัวพวกนี้ค่ะ รวมถึงเพดานบ้านด้วยนะคะ ข้อที่สองค่ะ เหตุผลหลักที่ลูกของเรานะคะ มักจ้องมองบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าสมองของลูกกำลังประมวลผล กำลังพัฒนานะคะ กำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นแม้แต่เพดานซึ่งเป็นสิ่งเล็กๆนะคะ ที่เรามองว่าเป็นสิ่งเล็กๆนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเล็กๆ แต่สามารถดึงดูดใจของลูกน้อยได้นั่นเองค่ะ หรือบางทีคุณแม่ก็อาจจะแบบรู้สึกแบบของเล่นบางอย่างอะ ถุงพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นถุง เป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันเป็นสิ่งใหม่สำหรับลูกน้อยอย่างเงี้ย เขาก็จะสนใจมากกว่าของเล่นที่คุณแม่ซื้อนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม การมองเห็นของลูกนะคะ อยู่ในช่วงในวัยทารกเนี่ย อยู่ในช่วงพัฒนาระยะการโฟกัสนะคะ และในขณะเดียวกันเขาก็จะเริ่มคุ้นเคยกับสัญญาณภาพเสียงที่ปลอดภัยก็คือสัญญาณภาพนั้นคือรูปเงาของคุณพ่อคุณแม่ เสียงของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขามองอะไรยังไม่ชัดนะคะ การที่จ้องมองเพดานจึงเป็นเรื่องปกตินะคะ เขาไม่ได้เห็นสิ่งลี้ลับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ โดยปกติแล้วลูกของเราจะนอนในท่านอนหงายถูกไหมคะ อ่า ดังนั้นการเพ่งไปด้วยเพดานหรือสำรวจพื้นผิวของเพดาน หรือบางครั้งก็อาจจะมองที่ไฟ พัดลมดูดอากาศอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องแอร์ที่มีแบบพัดลมเปิดออกมาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติของลูกน้อยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ลูกจะมองเป็นเรื่องปกติ แต่เป็นสิ่งแปลกใหม่หรือเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขาได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มารู้มาพูดถึงเรื่องของพัฒนาการเรื่องการมองเห็น อย่าลืมว่าเด็กนะคะ การมองเห็นเขาจะไม่ได้ชัดแจ๋วตั้งแต่เกิดนะคะ โดยในวัยแรกเกิดทารกนะคะ แรกเกิดถึงหนึ่งเดือนเนี่ย เขาจะมองเห็นในระยะเพียง หกถึงเก้า นิ้วนะคะ ดวงตาของลูกวัยทารกก็จะไวต่อแสงนะคะ เขาไม่สามารถมองสิ่งที่อยู่ไกลตัวออกไปอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าการมองเห็นยังไม่ดีนะคะ ช่วง สาม เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มโฟกัสวัตถุที่ออกห่างไปจากตัวได้ประมาณ แปดถึงสิบสอง นิ้วแล้วนะคะ เขาจะเริ่มมองดวงตาพ่อแม่นะคะ ช่วงวัย สาม เดือน ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ไปมองตาหรือสบตาเขาใกล้ๆนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็อาจจะแถมพี่กัลขอจะแถมเรื่องนี้นิดนึงเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการมองเห็นให้กับลูกช่วยลูกได้นะคะก็คือพยายามให้ลูกมองเคลื่อนไหววัตถุให้มองคือให้วัตถุเอาวัตถุมาเคลื่อนไหวข้างหน้าให้ลูกมองตามค่ะซ้ายขวานะคะเขาจะได้เอ่อเขาจะได้มองตามวัตถุที่เราเอามาเคลื่อนไหวข้างหน้านะคะเออนะคะเพิ่มความคมชัดให้วัตถุที่เรามาให้ลูกมองนะคะความคมชัดคืออะไรสีที่แตกต่างกันเขียวแดงดำขาวแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือจะเป็นแบบเอ่อรูปร่างที่มันแตกต่างกันนะคะตัดกันอย่างเงี้ยค่ะเอามามาให้ลูกมองนะคะหาสิ่งแปลกใหม่ให้ลูกมองเสมอๆนะคะบางครั้งเราจะเห็นว่าบางทีมีคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่พ่อแม่เนาะมาคุยกับลูกมีหนวดมีเคราลูกของเราเหมือนคุยดีเลยแล้วก็ยิ้มหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านั่นนะคะเพราะว่าเขามีสิ่งแปลกใหม่มาให้ลูกมองดังนั้นถ้าเกิดไม่มีใครมาหาเราก็หาสิ่งแปลกใหม่มาให้ลูกมองบ้างนะคะและสุดท้ายวิธีการพัฒนาการมองเห็นลูกสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือเราต้องสังเกตสัญญาณของทารกนะคะว่าเขาพึงพอใจกับสิ่งที่เรามาให้เขามองหรือเปล่าหรือบางคนเนี่ยเด็กบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันอันสิ่งนี้เด็กคนนี้ชอบมองสิ่งนี้อีกเด็กอีกคนนึงชอบมองถ้าดูแล้วลูกมองพอเอามาให้ลูกมองสักพักหนึ่งนะคะก็ลองสังเกตก่อนนะปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงถ้าเขาแบะปากเบ้ปากนี่ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะทีนี้เรื่องของการมองเพดานสรุปแล้วมันปกติไหมคะพี่กัลแล้วแบบไหนที่ควรกังวลอ่านะค่ะก็คือบอกเหตุผลมาก่อนว่าทำไมลูกถึงชอบมองเพดานนะคะแล้วก็เสริมพัฒนาการนิดนึงสิ่งที่ไคลแม็กซ์ของวันนี้ค่ะก่อนอื่นจะต้องบอกว่าการมองเพดานในวัยทารกเป็นเรื่องปกตินะคะจากเหตุผลดังกล่าวที่พี่กัลกล่าวไปนะคะแต่ค่ะหากลูกอายุ สิบสองถึงสิบหก สัปดาห์ สามถึงสี่ เดือนลูกยังชอบมองเพดานและคุณแม่ไม่สามารถดึงความสนใจลูกออกจากเพดานได้ในเวลาแม้แต่ช่วงเวลาสั้นๆก็คือไม่สามารถดึงความสนใจมาได้เลยนะคะเขาไม่สนใจพ่อแม่ไม่จำเอ่อไม่รู้จักใบหน้าพ่อแม่นะคะอันนี้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติถ้าลูกวัยสี่เดือนจ้องมองเพดานแต่เราสามารถไปเรียกเขาได้ให้เขาหันมามองเราสบตาเราหรือดึงความสนใจของเขาได้อันนี้ปกติแต่ถ้าเกิด สิบสองถึงสิบหก สัปดาห์นี้เบี่ยงเบนความสนใจเขาไม่ได้เลยเขาไม่มองเราไม่สนใจเราแบบนี้นะคะอันนี้ถือว่าผิดปกติต่อไปสิ่งที่ผิดปกติอีกนะคะถ้าลูกน้อยวัยเกิน สิบแปด เดือนไปแล้วหรือว่าขวบครึ่ง ยังมองเพดานยิ้มหัวเราะคนเดียว เล่นคนเดียวกับเพดาน อันนี้ค่ะ เป็นอาการที่บ่งบอกว่าลูกน้อยของเราเริ่มแล้วนะคะ เริ่มมีอาการที่ไม่น่าจะปกติแล้วต้องพาไปพบคุณหมอค่ะ อืม ทีนี้ค่ะ หนึ่งในเวลาที่หนึ่งในความวิตกกังวลของพ่อแม่ เวลาที่ลูกมองเพดานนะคะ ยิ้มพูดคนเดียวเนี่ย คุณแม่คุณพ่อก็จะกังวลในเรื่องของภาวะออทิสติกนะคะ ซึ่งถามว่ามันเกี่ยวข้องไหม มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ก็อย่างที่บอกถ้า สิบแปด เดือนแล้วยังมองยิ้มหัวเราะคนเดียวกับเพดานหรือวัตถุต่างๆเนี่ย อ่ะ อันนี้แหละค่ะ เริ่ม เริ่มแหละ เริ่มมีความปกติ ทีนี้พี่กันก็มีวิธีการค่ะ สังเกตว่าลูกของเราเนี่ยเข้าข่ายหรือเปล่า เป็นภาวะออทิสติกหรือเปล่านะคะ โดยนะคะ ภาวะออทิสติกนี้อาจจะแบ่งเป็นวิธีการสังเกตเนี่ยสองช่วง คือช่วงวัยเล็กหรือว่าวัยเบาะ วัยแบเบาะนะคะ ก็มีสิ่งที่บ่งบอกได้บ้างเหมือนกันนะคะ คือกรณีที่ลูกไม่สบตาพ่อแม่ค่ะ งองแงมาก แต่อันนี้อาจจะแยกยากนิดนึง ร้องไห้งองแงมากนะคะ ไม่ยิ้ม ไม่เล่นกับเสียง ไม่สนใจผู้อื่นนะคะ อันนี้เลยนะคะ ในวัยแบบเบาะ ส่วนในวัยหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีมาสังเกตลูกนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นภาวะออทิสติกเนี่ยบางทีจะแสดงอาการก่อนวัยสามปีนะคะ โดยจะแสดงอาการช่วงสองปีแรก ซึ่งเป็นเด็กที่ควรจะพูดได้แล้วนะคะ แต่เขากลับไม่พูด หรือว่าพูดด้วยภาษาต่างดาว ภาษาของตัวเองที่ไม่มีใครฟังเข้าใจ ไม่สื่อสาร ไม่สื่อสารไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่องนะคะ อยู่ในโลกของตัวเอง เล่นคนเดียว เรียกไม่ฟัง ทำอะไรซ้ำๆ ไม่สบตานะคะ ชอบอะไรที่เคลื่อนไหว เช่น ชอบดูน้ำไหล แต่ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหว เขาก็จะเคลื่อนไหวตัวเอง เช่น นั่งโยกตัว นั่งส่ายหัว เป็นต้น อันนี้เอามาฝากนะคะ ดังนั้นถ้าลูกของใครนะคะ และเกิดถึงหนึ่งปีนะคะ ครึ่งยังก็อาจจะมีอาการแบบดูเพดานได้นะคะ หรือยิ้มหัวเราะกับเพดานได้ แต่เกิดเลยครบครึ่งไปแล้วยังยังมีอาการดูเพดานยิ้มหัวเราะคนเดียวร่วมกับพฤติกรรมอย่างที่พี่กันบอกไปเนี่ย ก็อาจจะต้องพาไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ถ้าไว้ สามถึงสี่ เดือนดูเพดาน แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นด้วย เราไปพูดไปเรียกเขา เขาหันมาสนใจเรา อย่างนี้โอเคปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดแรกเกิดถึง สาม เดือน นอนมองเพดานยิ้มหัวเราะคนเดียวอันนี้ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในเรื่องของความผิดปกติด้านพัฒนาการต่างๆนะ แต่ในเรื่องของสิ่งลี้ลับอันนั้นก็แล้วแต่บางบ้านนะคะ ก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ว่าไม่เชื่อสักทีเดียวเนาะ มันก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยหรือเปล่านะคะ พี่กันก็ไม่แน่ใจเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่วันนี้พี่กันบ่ายโมงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ถ้าไลฟ์เดี๋ยวจะลงหน้าเพจแล้วกันนะคะ ฝากติดตามความรู้ดีๆพี่กันเช่นเดิมนะคะ ทั้งเพจแล้วก็ YouTube ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ